ผมชื่อวิทยานะครับ เป็นกรรมการทำหน้าที่ผู้จัดการนิติของบางกอกฮอไรซอนนะครับ
ผมชื่อบุญถมเป็นวิศวกรโยธาเป็นผู้ตรวจสอบอาคารตึกนี้ครับ
ผมเป็นวิศวกรเกี่ยวกับเรื่อง safety ความปลอดภัยของอาคาร
คุณชิด
คุณจิมนี่เป็นวิศวกรไฟฟ้าประจำบริษัทนะครับ
อันนี้เราก็จะตรวจโดยดูของโครงสร้างเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เจ้าของห้องถ้าห้องชุดถ้าอยากจะให้เข้าไปดูก็ได้นะครับ เพื่อสำรวจเป็นเบื้องต้น เพราะเราจะสุ่มตามความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยทั่วไปเราจะสุ่มเจ้าของห้องที่เสียหายมากที่สุด
โดยจะสุ่มว่าได้จากลูกบ้านแจ้งว่ามีรอยร้าวอะไรเกิดขึ้นไหมหลังจากแผ่นดินไหวครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่
อันนี้เราตรวจสอบตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับเรามีแบบฟอร์มของกรมโยธาที่ให้ตรวจไม่อยู่ๆมาตรวจนะครับ เราตรวจเสร็จเราจะให้ใบรับรองในสามระดับ
ครับ
ก็คือ1สีแดง2สีเหลือง3สีเขียว เขียวก็คือผ่านแดงก็เปิดใช้อาคารแต่มีเงื่อนไขนะครับเอ้ยแดงนี่คือห้ามใช้เลย เหลืองนี่คือเปิดได้แต่มีเงื่อนไข เขียวนี่คือผ่านเปิดใช้อาคารได้ตามปกติ หลังจากเราตรวจเรื่องโครงสร้างแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราจะให้ใบพวกนี้ใบ cer พวกนี้นะครับ เป็นแบบฟอร์มของกรมโยธานะครับ รับรองโดยวิศวกรผู้ตรวจสอบอาคารนะครับ
แล้วก็
ทำเสร็จแล้วเราเอกสารพวกนี้เราจะส่งไปที่กทมนะกรมโยธาให้นะครับ
ทางนิติไม่ต้องทำอะไร
ครับผมไม่ต้องทำอะไรครับ
แล้วก็จะเข้าอยู่ในลิงก์ของ Google
Google Form ของโยธา
แล้วก็สามารถคลิกไปดูด้วยว่า
นะครับว่ามันมีบ้างไหมเงี้ยอาจจะได้ช่วยกัน
แทบจะไม่มีเลย
น่าจะไม่มีเลยค่ะ
อ่าฮะ
ไอ้อย่างเงี้ยเป็นเรื่องของความเก่าไม่ได้มีผลอะไรแล้วเนาะถ้าเราดูแบบ
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่คือเป็นรอยต่อของผนัง
ใช่ไม่ได้มีอะไร
ไอ้นี่คุยกับสารนี่จะ
ค่ะ
get บางคนไม่รู้
ต้องซ่อมไหมคะถ้าอย่างนั้นอ่ะรอยต่ออย่างผนังข้างกับ
ถามว่า
ต้องซ่อมไหม
ถ้าเกิดคุณว่ามันไม่สวยก็ต้องได้
เออ
เป็นความพอใจของเรา
ไม่ซ่อมก็ได้
ไม่ซ่อมก็ได้แต่ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราจะซ่อมไหม
แต่ถ้าคุณบอกว่ามันไม่สวยมีรอยร้าวคุณก็
แล้วอย่างนี้ถ้าซ่อมซ่อมยังไง
ก็เหมือนกันซ้อเหมือนกัน
ต้องซ่อมเหมือนกัน
วิธีเดียวกันหมดเลยค่ะ
แต่ แต่ถ้าจะซ่อมคือ budget
ใช่
มีเท่าไหร่
รอยอย่างนี้ก็ต้องซ้อเหรอคะ
ไม่ใช่ต้องซ้อมหมดไม่งั้นคุณทาสีไปมันก็เหมือนเดิมคุณโป๊ไปก็เหมือนเดิม
หรอมันก็จะเป็นรอยร่องเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
คือคุณจะเอาสีให้มันยืดหยุ่นเนี่ยทาหมดได้ช่วงหนึ่งถึงเวลามันก็แย่
ถ้าคุณคิดว่าการซ้อมมันไม่จบปัญหาคุณก็ไปซื้อสเตนเลสมาเข้ามุมจบแล้ว
เออ
แค่นั้นเองจบ
บอกโอ๊ยอ๋ออย่างนี้ก็ต้องซ้อร่องเหรอ
วันนี้ก็ได้มาตรวจสอบปล่องลิฟต์นะครับ ซึ่งเป็นไฮอันนี้ high zone หรือ low zone
โลครับ
Low zone
กำลังหาดูรอยร้าวของกระจกในช่องลิฟต์
ตัวปล่องลิฟต์เนี่ยเป็นตัวหลักในการที่จะ โครงสร้างหลักใช่ไหมครับ
เพราะว่าปล่องลิฟต์คือมันจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาของลิฟต์ทำให้ผลกระทบตรงปล่องลิฟต์
มีมากที่สุด
มันมีมากที่สุดครับผม แต่สำหรับการตรวจอันนี้คือภายในปล่องลิฟต์ก็ ยังไม่พบรอยร้าวอะไรนะครับ
ถือว่าแข็งแรง
อันนี้คือชั้นที่ 24 ครับ
อันนี้เป็นกลุ่ม low zone low zone จะวิ่งถึงชั้นนี้เท่านั้น ส่วน high zone จะวิ่งถึงดาดฟ้า แล้วก็ passenger ก็
ซึ่งมันจะมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา
ขึ้นถึงดาดฟ้า
ไม่ใช่ตัวนี้
นี่ C4 นี่คะ
C4 C4 คือ
เขาไม่ได้บอกหน้าต่างเสา
ภาพ มันต้องอยากพอแป๊บนึงผมขอเปิดดู มันต้อง
แปลนเสามีปะ
มันเป็น C1 C2 C3 ไง
มันจะเป็นแปลนเสาแบบเนี้ย
นี่นี่เป็นอย่างนี้ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ beam
นี่คือ B
ขอ C ขอ C C C 4 C 4ชั้นไหนเนี่ย
C4
ดูไม่ดูที่ชั้นด้วย
24
ตัวนี้ชั้นไหน
24นี่ชั้นอะไรคะ อยากรู้ที่มัน
ชั้นไหนถึงชั้นไหนตอนนี้เรา
อันนี้คือสีเฉยๆอันนี้สกิงอะ
ไม่แต่อย่างเสา มันตกได้อะ
ระดายสกิงทาสีท้องพื้นอะสีมันร่อน
ดูไม่ได้ใช่ไหม
ส่วนมาก มันเป็นแบบเหล็กที่เทคอนกรีตถ้าเป็นแบบเหล็ก ผิวมันจะมันสีไม่จับครับผมครับคือพื้นผิวของพื้นตัวนี้มันจะมันครับผมสีไม่ค่อยจับ ถ้าดีคือถ้าเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นแบบไม้เทพื้นแล้วฉาบจะได้จับโปรยทาสีได้ครับประมาณนี้
แล้วรอยตรงเนี้ยค่ะมีผลต่อโครงสร้างอะไรไหมที่เห็นในพื้นที่ส่วนกลางจะเห็นแบบเนี้ยเยอะเลยค่ะหลายชั้น
ก็ประมาณว่า โครงสร้างไม่มีผลอะไร สิ่งที่มีผลคือความสวยงาม ดูครับผม ถ้าเป็นรอยร้าวอย่างนี้ต้อง ถ้าเป็นทุกๆชั้น คือประมาณ
เราต้องเตาะออกมาดูเลยว่ามันล้าวถึงโครงสร้างข้างในด้วยแต่นี่มันเป็น
มันเป็นผนัง
อิฐอ่ะ
มันเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนครับผม ถ้ารอยร้าวอย่างนี้ คืออย่างนี้ตั้งฉากนี้แต่ว่า ฝั่งทางนี้มีการทรุดตัวแต่ถ้าประมาณว่าชั้นเดียวคือน่าจะเป็นรอยร้าวของปูนฉาบแต่ต้องดูทุกๆชั้นถ้าทุกๆชั้นเป็นเหมือนกันหมดใช่ไหมเฉียงมาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้นะโครงสร้างเสาส่วนนี้มีการทรุดตัวลงแต่ถ้าเป็นชั้นเดียวผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ของผนังเฉพาะผนังจุดนี้แต่ถ้าเป็นทุกๆชั้นคือแน่นอนคือตรงนี้ทรุดตัวลงมาครับผมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นแนวเดียวกัน
เฉพาะอันนี้ ทั้ง
ทุกๆชั้นครับผม
ก็คือรอยตำแหน่งเดียวกันแล้วก็
ตำแหน่งเดียวทุกๆชั้น
ความเฉียงประมาณนี้
และ ต้องเฉียงด้วยรอยร้าว
ลักษณะคล้ายดึงเดียวกันอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดู
แต่ ถ้าเป็นชั้นเดียวชั้นบนไม่เป็นชั้นล่างไม่เป็นคือตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของผนัง
ผนังอย่างเดียว
อย่างเดียวประมาณว่าตอนนี้ ผนังตรงนี้ตอนนี้ผมสามารถทุบทิ้งได้โดยที่ไม่กระทบอาคารของเราเลย เพราะว่าคุณสุยเคยบอกว่าตัวนี้เป็นงานตกแต่งขึ้นมาเราทำโครงสร้างขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตกแต่งตัวนี้
เพราะฉะนั้นถึงเราทุบตรงนี้ออกโครงสร้างก็ยังอยู่เพราะว่าไปทำหลังจาก โครงสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เข้าใจตรงกันนะ
คืออันนี้มันไม่ได้รับแรงพูดง่ายๆมันแค่แบบบางไม่บางตาไม่ให้เราเห็นอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเองไม่ได้รับแรง
ต้องดูข้างบนก่อนว่ามีรอยร้าวอย่างนี้ไหมเงี้ยมันต้องเป็นทุกๆชั้นครับผมครับ
ก็จะลาว
คิดว่าน่าจะเป็นเสา ดูรอบ
ที่ไหนอะ
อันนี้เป็น คล้ายๆท่อมันจะวิ่งรอบมันไม่อยู่ในเสาไงคือตัวนี้น่าจะเป็นเสาจริงทั้งหมดครับผม วันนี้ผมได้เข้ามาตรวจสอบอาคารเป็นตึกฮอไรซอนรามคำแหงนะครับเป็นตึก31ชั้น โดยหลักจริงๆของวันนี้คือเป็นการตรวจโครงสร้างของอาคารได้ตรวจสอบ ทุกๆชั้นเพราะว่า มีรอยร้าวบางจุดซึ่งรอยร้าวส่วนมากเป็นรอยร้าวของผนังปูนฉาบซึ่งเป็น ส่วนงานตกแต่งไม่ใช่งานโครงสร้างของอาคาร สำหรับ ของกรมโยธาธิการและผังเมืองจะมีระดับไว้ที่ประมาณ3สีสีเขียว สีเขียวนี่คือ ใช้งานได้ตามปกติ และมีสีเหลืองสีเหลืองนี้คือใช้งานได้บางพื้นที่จะมีบางจุดที่ ต้องคอมเมนต์ว่าห้ามเข้าพื้นที่ตรงนี้แต่สีแดงคือห้ามใช้งานได้เลยแล้วการตรวจวันนี้ผมพอสรุปได้ว่าอาคารหลังนี้น่าจะเป็นขอใช้พื้นที่เป็นสีเขียวกันครับผมครับ
คนผู้ตรวจสอบชื่อคุณบุญถมประกาศปรังนะครับเป็น
ใบตรวจสอบใบอนุญาตเลขที่ใบไม้
ครับ
2450/2555 ครับผม แต่เป็นวิศวกรโยธาหมายเลขพย30436ครับ
ได้รับใบอนุญาตจาก ผู้ตรวจสอบอาคารเป็นผู้ตรวจสอบอาคารนะครับของกรมโยธาธิการตามกฎหมายผังเมืองนะครับ
แล้วคุณ
ผมพิธีกรเป็น MD ของบริษัทเป็นวิศวกร safety นะครับของบริษัท Safety Engineering Audit ซึ่งเป็นบริษัทที่เข้ามาตรวจสอบอาคารของบางกอกไฮโดรซอนทุกปีที่พี่วิทยาไว้วางใจนะครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
แล้วก็ครับ
อันนี้
นี่ลูกบ้าน
ลูกบ้านชื่อคุณเลยครับ
สุภาวดีทองอรุณศรีค่ะ
อยู่ชั้นไหนห้องไหนครับ
ชั้น33ห้อง531ค่ะ
ได้เดินตรวจสอบด้วยนะครับ
เดินตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ส่วนโครงสร้างหลักไม่ได้เห็นรอยอะไร
ที่แตกร้าวลึก
ที่แตกร้าวลึกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผนังค่ะ
อาคารที่มัน
อาคารเสาหลักพวกเสาหลักพวกนี้ไม่เห็นรอยเลยค่ะ
แตกครับ เสาอาคารไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะ
ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้ว ก็มีส่วนเสริมที่ว่าที่เป็นรอยร้าวส่วนใหญ่จะเป็นรอยของการฉาบปูนซึ่งเป็น เรื่องสถาปัตยกรรมคือเป็นงานตกแต่งนะฮะ
สถาปั ตยกรรมครับ ครับ เป็นครับในส่วนของการตกแต่งซึ่งไม่กระเทือนถึงโครงสร้างหลักนะครับผมครับ
แล้วก็ แล้วก็มีสิ่งที่ท่านคุณ
คุณถม
ถมได้มาช่วยแนะนำเกี่ยวกับการซ่อมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับทางสถาปัตย์ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับผม
และกรณีที่เห็นว่ามีรอยร้าวที่ดูผิดปกติก็สามารถที่จะตรวจสอบเพิ่มเติมได้นะฮะโดยการ เคาะออกซึ่งสามารถทำแล้วก็ดูได้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากฮะที่ทุกคนได้มามีส่วนร่วม
ครับ
อันนี้จะมีวิศวกรคุณสถาปนิกอีกคนหนึ่งฮะคุณสุยใช่ไหม
ครับผม คุณสุย
อยู่ชั้นไหนนะ
คุณสุยห้อง133
ห้อง133นะครับชั้นไหน
ชื่อจริง โอเคนะคุณสุยเป็น
คุณสุยซึ่งเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นลูกบ้านที่นี่ได้เข้าร่วมตรวจด้วยนะครับก็ไม่ได้มีความก็มีความเห็นตรงกันกับทางคุณบุญถมนะครับว่า ไม่ได้กระเทือนกับโครงสร้างหลักส่วนมากเป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับคือปูนฉาบปูนซึ่งกระเทาะออกมานะครับไม่เป็นอะไรมากนะครับ ผู้พักอาศัยที่อยู่ที่บางกอกฮอไรซอนให้สบายใจนะครับทางทีมเราผู้ตรวจสอบเรารับรองว่าอาคารมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับยังอยู่ได้หลายสิบปีครับ
สบายใจ
นะครับก็คือผมเสียชีวิตแล้วไอ้นี่ก็ยังอยู่ <laughs> ได้เป็นร้อยครับเพราะว่าโครงสร้างเขาแข็งแรงมากนะครับผมครับครับขอบคุณครับที่ครับ
มีส่วนเสริมอีกนิดหนึ่งที่ชั้น 8นะฮะ
ครับ ครับผม
ที่ว่าตรงนั้นจะมีส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำเนี่ย
สระว่ายน้ำ
ตัวเสาหลักเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็ตรงนี้จะมีกระเบื้องที่หลุดไปนิดหน่อยซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการซ่อมแซมปิดสระเล็กน้อยนะฮะเพื่อซ่อมแซมตรงนี้ให้มันไม่ให้มีความชื้นเข้าไปในเสาเพราะจริง
อืม ครับ
มันซึมได้ซึมอยู่แล้วแต่ว่าซึมช้ามากแล้วก็ในกรณีนี้เราก็ต้องพยายามป้องกันให้ดีที่สุด
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์มาก
ครับผมดีครับผม
นะฮะ แล้วเราก็คิดว่าเราอยู่ที่นี่ด้วยความสบายใจเมื่อเทียบกับที่อื่น
ครับผม ใช่ครับ
เรามีปัญหาน้อยมากเรามีส่วนใหญ่ก็เป็นรอยครักตามกำแพงเหมือนกับรอยแมวข่วนนะเนาะ
ครับผม อืม
ครับผม
ก
ไม่มีแบบ
ระเทาะร่อนนะครับร่อนมาตามปกติของอายุงานปูนอะไรนะครับการฉาบนะครับ
นิดหน่อย ครับก็ขอบคุณ
ขอบคุณพี่วิทยามากครับผม
ที่มาดู ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับผม
ครับขอบคุณมาก ขอบคุณเจ้าที่ทุกคนทุกบ้านนะครับเอาบางกอกฮอไรซอนนะครับ ครับผม